ใหม่ ดาวิกาตอบกลับชาวเน็ตขำ หลังขุดคลิปในอดีตให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ เจอดราม่าถล่มเรื่องของการทำคอนเทนต์เมาท์มอยสำหรับใหม่ ดาวิกาทำเจ้าตัวออกมารีบชี้แจงจุดประสงค์ของการทำคอนเทนต์นี้ และขอโทษ พร้อมจะปรับปรุงให้ดีขึ้น แต่เรื่องราวก็ยังถูกพูดถึงมีทั้งให้กำลังใจและวิพากษ์วิจารณ์ จนแฮชแท็กเบอร์ใหม่ดาวิกา ติดเทรนด์ทวิตเตอร์ข้ามวันข้ามคืน ล่าสุดวันนี้วันที่ 27 เดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช 66 สาวใหม่ได้ทวีตแอปดาวไวคที่รีทวิตจากชาวเน็ตรายหนึ่งเผยคลิปสัมภาษณ์ในอดีตรายการดัง พร้อมแคปชั่นระบุว่า ออกจากตะวะออนฮ่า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 เบอร์ใหม่ดาวิกา งานนี้ทำสาวใหม่ตอบกลับว่า คอมเมนต์คนนี้คือขำใหม่ คุณไม่รู้จักใหม่ไม่ได้เป็นแฟนคลับใหม่ด้วยซ้ำ คุณไม่รู้หรอกใหม่เจออะไรบ้าง ซึ่งในคลิปนี้สาวใหม่เคยให้สัมภาษณ์ถึงประเด็น ใหม่รู้สึกว่าโซเชียลฆ่าคนได้จริงๆ ใหม่รู้สึกว่าทุกๆแคมเปญเดี๋ยวนี้ที่เขารณรงค์กันในเรื่องของคำพูดที่ผ่านโซเชียล มันสามารถฆ่าชีวิตคนได้ บางคนเขาไม่ได้ทำผิดอะไรเลยก็กล่าวว่าหาว่าเขาทำผิดนู่นนั่นนี่ เหมือนคุณสร้าง character สร้างเรื่องราว แล้วยัดเยียดให้คนนั้นเป็นแบบนั้น ซึ่งมันสามารถทำให้สายตาคำพูดของทุกคนสามารถฆ่าชีวิตคนนั้นได้เลย เหมือนตายทั้งเป็น ถ้ามีคนบอกว่าคนนั้นเป็นยังไงหมายยังไม่เชื่อก่อนนะคะหมายจะลองไปรู้จักก่อนว่าเขาเป็นคนยังไง ดีกว่ามาฟังจากคนอื่น ถ้าอยากฟังจากคนที่ชอบเราก็จะชอบคนนี้ ถ้าฟังจากคนที่ไม่ชอบ เราก็จะไม่ชอบคนนี้ ดังนั้นชีวิตถ้าเราทำความเข้าใจง่ายไงก็ใช้ชีวิตต่อไปได้สบาย